สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
กรณีนางสาวบัวผันตันสุอายุ สี่สิบเจ็ด ปีหรือป้ากบหญิงสติไม่สมประกอบถูกกลุ่มวัยรุ่น ห้า คน โดยในจำนวนนี้มีลูกของตำรวจสืบสวนสภ.อรัญญประเทศฆ่าทิ้งสระน้ำข้างโรงเรียนในจังหวัดสระแก้ว แต่ต่อมาตำรวจกลับจับแพะคือนายปัญญาคงแสนคำอายุ ห้าสิบสี่ ปีหรือลุงเปียกสามีของผู้ตายและส่งเข้าเรือนจำภายหลังเรื่องแดงจึงทำหนังสือขอปล่อยตัวออกมา ล่าสุดวันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดี นายกันทัศน์พงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลังพาญาติของนางบัวผันขอความช่วยเหลือจากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรภายหลังเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมทางคดีเนื่องจากไม่สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลสภ.อรัญญประเทศได้ กันจอมพลังกล่าวว่าญาติของป้าบัวผันมาร้องขอความช่วยเหลือจากตนเพราะเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมในคดีเนื่องจากผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนโดยตนเชื่อมั่นว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จะทำคดีได้อีกทั้งคดีนี้อาจมีตำรวจบังคับให้ลุงเปียกยอมรับผิดในคดีว่าตัวเองใช้เก้าอี้ฟาดภรรยาจนเสียชีวิตทั้งที่ความจริงลุงไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เลยจะไปทราบพฤติการการก่อเหตุของคนร้ายจริงๆได้อย่างไรจึงตั้งข้อสังเกตว่ามีใครสั่งให้พูดข้อมูลนี้หรือไม่ และหลังจากได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำแล้วเจ้าตัวก็หายไปเลยญาติก็ติดตามหาตัวไม่พบหรือแม้แต่ทีมงานของตนก็ไม่สามารถติดต่อกลับผู้กำกับสภ.อรัญญประเทศได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามตนได้ข้อมูลมาว่าลุงเปียกอยู่ที่เซฟเฮาส์กับญาติคนหนึ่งที่โรงแรมในจังหวัดสระแก้วและจะให้ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์จึงสงสัยว่าเหตุใดต้องให้ไปพักที่เซฟเฮาส์เกรงว่าลุงจะไปพูดอะไรหรือไม่ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าคดีนี้เกี่ยวกับเด็กและเยาวชนที่ตนกำกับดูแลซึ่งญาติไม่มั่นใจการทำงานของเจ้าหน้าที่โดยตนทราบว่าเด็กทั้งห้าคนถูกจับกุมทั้งหมดแล้วซึ่งในจำนวนนั้นมีลูกของตำรวจด้วยแต่ประเด็นที่สังคมสงสัยคือเหตุใดลุงเปียกจึงยอมรับสารภาพในคดีดังนั้นตนจะลงพื้นที่สั่งการพร้อมไปติดตามหาตัวลุงเปียกในช่วงบ่ายของวันนี้และหากมีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องจริงก็ต้องดำเนินคดีไม่ปกป้องคนที่ทำผิดยอมรับว่าพฤติการการก่อเหตุของเด็กกลุ่มนี้เลวร้ายมากต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดซึ่งการแก้ไขกฎหมายเพื่อลดอายุของเด็กให้รับโทษรุนแรงขึ้นนั้นเป็นเรื่องระยะยาวที่ยังคงหารือร่วมกันจากหลายหน่วยงาน
ครับก็เอายัง ครับ วันนี้นะครับพี่สาวนะครับของป้าบัวผันนะครับนะมาขอให้ผมช่วยนะครับนะตอนนี้เนี่ยเกรงว่าคดีเนี่ยจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่ามันมีอะไรที่มันแป่งๆอยู่ที่สระแก้วเนี่ยหลายเรื่องนะครับผมก็เลยวันนี้นะครับมาร้องขอความเป็นธรรมนะครับกับท่านพลตำรวจเอกนะครับสุรเชษฐ์หักพานท่านรองผบตรนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นเยาวชนเป็นเด็กนะครับแล้วก็ในส่วนของ ความเชื่อมั่นผมเชื่อมั่นท่านสุรเชษฐ์ท่านสุรเชษฐ์หักพานนะครับเพราะว่าท่านทำเคสกับผมมาเยอะแล้วท่านเนี่ยตรงไปตรงมานะครับผมเชื่อว่าถ้าเคสนี้เนี่ยมีตำรวจที่เกี่ยวข้องที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยหรือให้ลุงเปียกเนี่ย นะทำพล็อตเรื่องให้ลุงเปียกเนี่ยรับ หรือไม่เนี่ยเนี่ยผมเชื่อว่าความจริงก็จะปรากฏ นะครับเพราะว่าตอนนี้มันน่าสงสัยนะครับหลังจากที่ลุงเปียกเนี่ยออกจากที่เรือนจำเนี่ยตอนนี้ ลุงหายไปเลย ไม่มีนักข่าวคนไหนที่จะติดต่อหรือติดติดตามลุงได้นะครับตอนนี้หายหมดเลยซึ่งก็ทำให้ตอนตอนนี้ทางครอบครัวเนี่ยเขารู้สึกเป็นห่วงและเขาก็ตั้งคำถามว่า ในตอนแรกเนี่ยที่ลุงรับสารภาพเนี่ยมีใคร บังคับหรือทำพล็อตเรื่องให้ลุงรับสารภาพหรือไม่เพราะอะไร เพราะเราลองย้อนกลับไปดีครับที่ลุงเปียกรับสารภาพบอกว่าเอาเก้าอี้ฟาดเนี่ย ลุงไม่อยู่ในเหตุการณ์นะ แล้วแล้วอยู่ดีลุงรู้ได้ไงอ่ะว่าพฤติกรรมของไอ้ผู้ก่อเหตุจริงๆเนี่ย มันเอาเก้าอี้ฟาดหรือ มันมีตำรวจหรือมีใครที่มันรู้อยู่แล้ว ว่าเรื่องราวก่อเหตุเนี่ยมันเป็นไปเป็นมาอย่างไร แต่รู้ว่าลูกตัวเองเป็นลูกตำรวจหรือเปล่าหรือว่ามีลูกตำรวจเกี่ยวข้องหรือเปล่าเลยหาแพะเข้ามาอันนี้ตั้งคำถามนะครับ นะ ก็ต้องมาหาความจริงให้ได้นะเพราะว่าอย่างป้าบัวผันเนี่ย เสียชีวิตอย่างทรมาน และพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุโหดเหี้ยม ถ้าไม่มีกล้องวงจรปิดออกมาถ้าสื่อมวลชนทุกท่านไม่ช่วย ป่านนี้ผมเชื่อว่าลุงเปียกยังอยู่ในคุกเลย ถูกไหมครับเก้าอี้เนี่ยก็เพิ่งไปเอากันขึ้นมาไม่ใช่เหรอครับ นะผมว่าเรื่องนี้มันมีอะไรแปลงๆแล้วหลังจากเกิดเหตุเนี่ยตอนนี้ทุกวันนี้ผมถามมีใครติดต่อท่านผู้กำกับสภ.อารันได้บ้าง ผมติดต่อไม่ได้นะไม่มีใครติดต่อได้เลยสำหรับทีมผมนะถ้ามีใครติดต่อได้บอกที แล้วผมถามแบบนี้ ความสบายใจความกระจ่างเนี่ย ญาติพี่น้องเขาสบายใจไหมอยู่ดีๆลุงหายอยู่ดีๆผู้กำกับหายเมื่อวานให้ทีมงานติดต่อไปทางท่านผู้การ นะส่วนตัวผมโทรนะทางท่านผู้การเนี่ยโทรไปหนึ่งครั้งรับครั้งเดียวหลังจากนั้นคงเมมเบอร์ผมมั้งไม่รับสายผมอีกเลย แต่ทีมงานให้ทีมงานคนอื่นเนี่ยโทรหา ไปสอบถามบอกอ้าวแล้วทำไมถึงไม่ปล่อยลุงออกมาล่ะ ทำไมให้ลุงอยู่ในนั้นล่ะ ก็บอกว่าอ๋อยังติดต่อผู้กำกับไม่ได้ท่านผู้การยังติดต่อผู้กำกับไม่ได้
ให้คำรับสารภาพ
มันมันน่าตั้งข้อสงสัยครับอันนี้มันน่าตั้งข้อสงสัยเลยเพราะว่า ลุงไม่รู้เรื่องอ่ะแล้วอยู่ดีลุงรู้ได้ไงว่าลุงต้องมาตอบว่าเอาเก้าอี้ฟาด หรือลุงเอออไปเองหรือวันนั้นลุงสติสัมปชัญญะไม่ครบเมาหรือเปล่าเราไม่รู้ไงต้องหาความจริงไงแต่ถามว่ามันประหลาดไหมล่ะ แล้วตอนนี้ลุงอยู่ไหนเนี่ยมันประหลาดไหมผู้กำกับหายไปไหนประหลาดไหม
แล้วคนที่เราสงสัยเนี่ยอยู่ในเครื่องแบบอยู่ในราชการหรือว่าเป็นเป็นเป็นผู้รู้ยังไงคะที่การสงสัยไป
นั่นไง มันก็เป็นไปได้ทั้งหมดอะนะนะผมก็เชื่อว่าถ้าสมมุติมันมีคนรู้ก่อนว่าเรื่องมันเกิดอะไรขึ้น นะ แล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไอคนที่มันก่อเหตุมันเป็นคนใกล้ตัวเราอะหรือมันเป็นคนในครอบครัวเราหรือเปล่า ก็เลยอาจจะเฮ้ยต้องหาคนมาแทนหรือไม่ นี่อันนี้อันเนี้ยต้องต้องหาความจริงกันในเรื่องนี้เพราะมันน่าสงสัยจริงๆถูกไหมครับผมบอกไงถ้าสื่อไม่ได้กล้องในตอนนี้ลุงเปี๊ยกอยู่ไหนผมว่าลุงเปี๊ยกอยู่ในคุก
แสดงว่าตั้งแต่ลุงเปี๊ยกออกมาเนี่ยญาติของลุงเปี๊ยกเองก็ยังติดต่อลุงเปี๊ยกไม่ได้เลยไปรอที่หน้าเรือนจำไหมคะไปโรงพักหรือเปล่า
ตอน ตอนนี้เนี่ยเอาเป็นว่าสื่อทุกคนเนี่ยไปตามหาทั้งโรงพักทั้งหน้าเรือนจำนะหาไม่เจอ นะครับแต่ตอนนี้ผมได้ข่าวมานะแต่ต้องรอการยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับว่าอ่าตอนนี้ลุงเนี่ยอยู่ในเซฟเฮาส์ที่หนึ่ง นะก็อยู่ในโรงแรมมาแหละซึ่งตอนแรกเนี่ยกะว่าจะไปส่งที่ญาติไปส่งญาติที่สุรินทร์ นะแต่ลุงไม่ได้ไปอยู่ในที่สุรินทร์เนี่ยตอนนี้นะครับนะเหมือนอยู่ในเซฟเฮาส์ที่หนึ่งในสระแก้วนะแล้วก็อาจได้ข่าวว่าอยู่กับญาติท่านหนึ่งแต่ต้อง recheck ว่าอยู่กับญาติหรือไม่นะครับ
มีคนควบคุมดูแลมีคนคอยอารักขาไหมคะไอ้ safe house ที่ว่านี่
อ่าอันนี้ผมยังไม่เจอในตรงนั้นนะครับยังไม่ยังไม่ ยังไม่รู้ข้อเท็จจริงแต่ถามว่าตอนนี้ลุงอยู่ตรงนั้นทำไมดีกว่าใครเอาลุงไปอยู่ตรงนั้นดีกว่าแล้วเหตุผลอะไรที่ต้องไปอยู่ตรงนั้นนะเพราะอะไร
ก็กลัวลุงจะพูดอะไรหรือเปล่า
ก็นั่นน่ะสิผมถามว่าปกติเนี่ยออกมาก็ ถ้าลุงเป็นผู้บริสุทธิ์ออกมาก็ใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติอ่ะแต่ผมถามว่าตอนนี้ลุงเป็นผู้ต้องหาเลย ทำไมยังต้องมีใครไปดูแลไปคุมตัวเขาอยู่หรือเปล่านะมันเกิดอะไรขึ้น นะครับ
แป๊บนึงนะ
ในประเด็นความ
แกะให้พี่หน่อยดิ
ตอนไหนครับท่าน
เอออย่างนี้อย่างนี้คือในในเรื่องนี้นะผมเพิ่งทราบเมื่อวานนะครับนะก็ทราบจากคุณกันนะครับนะเอ่อก็เนื่องจากเป็นเรื่องเด็กนะครับนะก็มันก็จะเกี่ยวข้องกับเอ่อในหน้างานผมชอบอยู่นะครับนะก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่า ในเรื่องนี้ก็เกิดจากความไม่มั่นใจนะของประชาชนนะครับนะของญาตินะของญาติของเอ่อทั้งญาติผู้เสียชีวิตทั้งญาติของลุงเองนะครับนะที่ไม่มั่นใจเอ่อในการทำงานนะครับของเจ้าที่นะว่างั้นเถอะนะครับนะเอ่อเพราะฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยนะเอ่อคุณกันเนี่ยจึงติดต่อมาหาผมเมื่อวานนะครับนะเมื่อวานผมก็สอบถามในเบื้องต้นแล้วนะครับนะก็ทราบว่าได้มีการจับกุมตัวเด็กทั้งหมดห้าคนแล้วนะฮะแจ้งข้อกล่าวหาแล้วนะแต่ว่าประเด็นที่สังคมกำลังสงสัยนะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำไมลุงถึงรับสารภาพและการรับสารภาพเนี่ยทำไมถึงเป็นการ รับที่มันตรงกับข้อเท็จจริงทั้งหมดนะในเรื่องของการกระทำต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ ผมก็ต้องไขความจริงให้ได้นะฮะว่า ใครผิดนะครับมีการ มีการจัดฉากหรือเปล่าว่างั้นเถอะนะครับนะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยผมจะลงไปเองนะครับนะเมื่อช่วงเช้าก็สั่งสั่งชุดสืบสวนให้ลงไปแล้วนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายผมจะลงไปเองนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากทำความจริงให้ปรากฏนะครับนะถ้าตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินคดีตำรวจนะครับนะแต่ถ้าตำรวจไม่เกี่ยวข้องก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะก็ทำง่ายๆนะครับส่วนเรื่องที่มีการถามว่าเอ๊ะ พฤติการของเด็กก็ต้องยอมรับว่าเด็กอายุขนาดนี้พฤติการเนี่ยมันเลวมากนะครับนะ นะต้องเรียกว่าพฤติการมันมันเลวร้ายมากนะครับนะเป็นการฆ่าอย่างโหดเหี้ยมนะนะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเหล่านี้ผมเองรับไม่ได้หรอกนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดนะครับนะเพราะฉะนั้น ส่วนพ่อจะเกี่ยวข้องไหมพ่อเป็นตำรวจเกี่ยวข้องไหมเดี๋ยวช่วงบ่ายผมจะลงไปดูเองนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะคุยกับผู้จัดการภาคเขานะผู้การจังหวัดนะแล้วลงไปดูแล้วเอาชุดสืบสวนส่วนกลางลงไปทำนะครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องทำความจริงให้ปรากฏไม่มีอะไรมากนอกจากการทำความจริงให้ปรากฏนะส่วนเรื่องอายุเด็กนะครับที่เมื่อวานมีข่าวหลายส่วนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขอายุเด็กนะครับให้ลดต่ำลงมาอะไรต่างๆนะครับนะส่วนนี้ก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ขั้นตอนของกระบวนการของกฎหมายก็ต้องไปประชุมหลายฝ่ายนะครับก็อย่าลืมว่าอันนี้เป็นเพียงเด็กกลุ่มหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวส่วนนี้ เรื่องการแก้ไขอายุต่างเนี่ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องระยะยาวนะแต่เรื่องระยะสั้นเนี่ยนะครับก็คือคดีนี้นะต้องทำให้ เด็ดขาดทำให้ความจริงปรากฏนะทำอย่างตรงไปตรงมาทำด้วยความเป็นธรรมนะครับ
ขั้นตอนการสืบสวนสอบสวนของตำรวจอรัญนะคะมีมีจุดไหนที่มันดูแล้วน่าจะเป็นข้อบกพร่องที่ทำให้คดีนี้มันดู บิดเบี้ยวไปอะคะท่าน
คืออย่างนี้ผมเพิ่งทราบเมื่อคืนยังไม่ได้ดูรายละเอียดในสำนวนนะครับยังไม่ได้คุยกับใครเลยขณะนี้แต่ว่าถ้าดูถ้าฟังจากข้อมูลนะจากทางคุณกันเนี่ยนะครับก็เกิดจากความไม่ไว้วางใจไม่เชื่อถือไม่เชื่อมั่นนะครับในการทำงานว่า ทำไม ครั้งแรกเนี่ยทำไมถึงไปดำเนินคดีกับลุงนะครับแล้วทำไมกล้องวงจรปิด ถึงสื่อถึงไปเจอเองอะไรต่างๆนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นเดี๋ยวส่วนนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงบ่ายผมลงไปแล้วก็จะทำความจริงให้ปรากฏนะครับนะเดี๋ยวต้องขอเวลาหน่อยนะครับ
ห่วงความกังวลค่ะมีความกังวลว่าจะไม่ได้ความยุติธรรมนะคะ
เอ่อยังไงความกังวลใจของเราทำไมเราถึงกลัว
ความกังวล ก็กลัวว่ายังไงล่ะก็เขาไม่เคยมาดูแลเลยในการงานอะไรที่เราทำงานศพอะไร เขาก็ไม่เคยมาแล้วความกังวลก็ว่า กลัวไม่ได้ความยุติธรรมนะคะ
อืม หมายถึงว่าตั้งแต่ลุงเปียกไปรับสารภาพเราเราเห็นความผิดปกติยังไงบ้างคะคุณป้าคะ
ก็ไม่ รู้สึกว่าทำไมเขาไม่ได้ทำเขาไปรับทำไม
อืม มีใครบอกให้เขาไปพูดไหมคุณป้าคิดไหม
ก็ป้าก็สงสัยตรงนี้ว่าเขาไปรับทำไมเขาไม่ได้ทำ แล้วทำไมเขาไม่บอกกับตำรวจว่าเขาไม่ได้ทำ เออแล้วเขาไปทำทำไมเขาไปทำเพื่ออะไรหรือมีใครสั่งให้เขาทำ
อืม อื ม แล้วตั้งแต่คุณลุงเปียกเขาได้รับปล่อยตัวได้เจอกันหรือยัง
ไม่เจอค่ะ
ได้ติดต่อหรือพูดคุย
ไม่ไม่ค่ะไม่
ไปรอหน้าเรือนจำไหม
ไม่ได้ไปค่ะไม่ได้ไปป้าไม่ได้ไป
ไม่มีคนประสานให้ไปรอหน้าเรือนจำ
ไม่ไม่ค่ะ
อืมตอนนี้เราคิดว่าเขาอยู่กับใคร
ไม่รู้ค่ะ
แล้วศพของป้าบัวผันนี้จะเผาวันนี้ไหมครับ หรือว่ายังไงหรือว่าจะเลื่อนไปไม่กำหนด
ก็ยังไม่ได้เผาค่ะเพราะว่ายังไม่ได้
ครับ
มีอะไรดีขึ้นเลยไม่มีอะไรเนี่ย
อืม
ได้คุยกับรองผบแล้วเป็นยังไงบ้างครับใคร
ก็รู้สึกสบายใจค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
ขอขอบคุณนักข่าวทุกท่านนะคะที่ช่วย ครอบครัวของป้า ป้ามีกำลังใจกับนักข่าวและก็สื่อมวลชน ที่ไปช่วยเหลือในงานครั้งนี้ค่ะ
อืม คุณป้าย้อนถามอีกทีหนึ่ง ตอนที่ลุงเปียกไปสารภาพเนี่ยคุณป้าเชื่อไหม
ป้าไม่เชื่อค่ะ
ไม่เชื่อว่าเขาทำ
ตอนแรกก็ไม่เชื่อเหมือนกันแหละว่าคนมันจะทำได้ขนาดนี้เลยเหรอก็ต่างคนต่างไม่สมประกอบเหมือนกัน ก็คงจะมีตบตีกันมั่งเวลาเมาแต่คงจะไม่ทำทารุณขนาดนี้
อืม อืม ความแคลงใจอันนั้นก็คือเก็บไว้ในใจมาตลอดเลยเหรอะคะ
ใช่
อืมแล้วเคยไปเยี่ยมแล้วถามลุงเปียกไหมเอ้ยลุงเปียกไปทำเมียทำไมอะไรอย่างนี้
ไม่ค่ะไม่ได้เคยไปเลยค่ะเพราะว่าตั้งแต่เขาอยู่เขากินด้วยกันแล้วก็ไม่เคยมาพามาบ้านเลยค่ะไม่รู้จักตะเปียกด้วย
อืม แล้วพอเราได้เห็นวงจรปิดเยาวชนห้าคนทำร้ายป้าบัวผันขนาดนั้นความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างคะ
ทำใจไม่ได้เลยค่ะ
ทำใจไม่ได้
รู้สึกว่า รับไม่ได้ มันโหดเกินที่เราจะคิดไม่ถึง
เราอยากให้เขาได้รับโทษยังไงบ้างคะ
ให้ถึงที่สุดค่ะ
อยากฝากถึงตำรวจยังไงเพราะว่าโอ้ถึงตอนนี้ยังติดต่อใครไม่ได้เลยเนาะ
จ้ะก็มีความกังวลอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
อืม อยากบอกอยากฝากถึงตำรวจยังไงบ้าง ท่านรองอยู่ตรงนี้
อยากบอก อยากบอกว่า ครับก็หาความจริงให้มัน นะคะ
พี่สาวลุงเปียกใช่ไหมคะ เป็นพี่สาว
ไม่พี่พี่สาวคนเสียชีวิตค่ะ
พี่สาวป้าบัวผันอ๋อ
ที่เสียป้ากบ
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ